เปิดรายการด้วยอะไรที่มันเป็นสีสันของชีวิตดีกว่า แต่จะว่าไปแล้วเรื่องดังต่อไปนี้มันเป็นสีสัน หรือมันเป็น หรือมันเป็นความน่าเศร้าใจ หรือไม่ผมไม่แน่ใจนะ
แล้วแต่จะมองนะคะอยู่ที่มุมไหนละกันนะคะว่าจะมองในมุมไหนอย่างไรมาถึงจุดนี้ไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วสำหรับสายการบินไทยค่ะ
เอากันอย่างนี้ <laughs> ไปชมคลิปดังต่อไปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน คุณผู้ฟังทางวิทยุนี่จินตนาการตามเราก็แล้วกัน
การบินไทย ค่ะ
เชิญนะ
อ่ะ เป็นสีชมพูแดงครับ สีมาเจนต้า รับพิมพ์ MAG ต่อเลยครับผม ต่อกันที่สีเหลือง สีเหลือง Soleil Soleil นะฮะประภาทิตย์นี่เอง สีเหลืองสดใส พิมพ์ SOL ต่อครับผม สีม่วง PUR Purple F กันเข้ามาได้เลยนะครับ ฮะ ขออภัยสินค้าหมดแล้วครับ <laughs> พูดไปเหมือนตลก แต่หมดแล้วจริงๆ
30 คู่
พิธี โอเค ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก พิธีกรก็งง คนซื้อก็งง คนขายก็งง โอเค
กำลังจะหยิบ รหัสมา
โอเค ยังไงก็ ยินดี ปรบมือสิครับปรบมือสิครับ จะรออะไร ปรบมือสิครับรออะไร
<laughs> มันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆค่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากจริง
30 คู่
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเจอ
เชยยังไม่ทันตั้งตัวเลยเมื่อกี้เชยจะหยิบรหัสมาเรียงว่าแบบอ่ะอันนี้นะมีเท่านี้
เหลือบ้างเหลือไม่เหลือเลยนะโอเค
ไม่เหลือเลย
ยังไงยินดีกับ คน30
30 ชิ้นที่ได้ไป
ยินดีกับคนที่ F ได้ด้วยนะ
เอาละครับด้วยความเคารพ คุณผู้ฟังทางวิทยุใช้จินตนาการตามเราก็แล้วกัน
ค่ะ
คลิปที่เปิดไปเมื่อสักครู่เป็นคลิปที่เกิดจากการไลฟ์สดๆขายของผ่าน Facebook
ใช่
TG Warehouse Sale
ของการบินไทยเมื่อวานตอนบ่ายสอง
เป็น Facebook ของการบินไทย
ใช่ค่ะ TG Warehouse Sale เขาขายมาหลายอย่างแล้วนะรอบเมื่อวานตอนบ่ายสองเนี่ยขายเก้าอี้บนเครื่องบินเป็นเครื่องบินรุ่น Airbus นะคะ A330-300 มีแค่30ชุด30คู่เท่านั้นเองนะคุณดนัย หมดรวดเร็วมาก
คุณแมวสาวและใครหลายๆคนอาจจะมองในมิติของการไลฟ์ขายของ
ค่ะ
แต่ ถ้าในมุมของหมาแก่อาจจะมองซับซ้อนสักนิดหนึ่ง
ยังไงคะ ค่ะ
ผมดูคลิปเมื่อสักครู่
รู้สึกไงคะ
เราเห็นอาการหัวร่อต่อกระซิกเราเห็น อาการ
ดีใจขายหมด
ดีใจตบมือขายเก้าอี้ได้หมดอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
ขายเก้าอี้หมดเกลี้ยงภายใน1 นาที
ผมมีความรู้สึกว่าผมเหมือน เอางี้ ผมเหมือนกำลังดูละครจากชีวิตจริงๆดราม่าจากชีวิตจริงๆเรื่องตลกร้องไห้
อันนี้ก็เรื่องจริงนะ
ก็เห็นหัวเราะต่อกระซิกเฮฮาปาร์ตี้ตบมือกันสนั่นหวั่นไหวประสบความสำเร็จในการขายของแต่ผมว่าลึกๆแล้วในหัวจิตหัวใจของคนการบินไทยน้ำตามันไหลนะ
อืม อืม
มีวันนี้ จนได้นะการบินไทยสายการบินแห่งชาติ
อืม เขาขายทุกอย่างหมดแล้วนะคุณดนัยก่อนหน้านี้ถ้าไปดูนะขายหมดเลยนะจานถาดเถิด
สายการบินแห่งชาติ มันมาถึงจุดที่การบินไทยต้อง เอาของทุกอย่าง มาเลยหลังมา on sale มาขายเพื่อเปลี่ยนเป็นตัวเงินสดเพื่อย้อนกลับไปค้ำยันชีวิตค้ำยันธุรกิจ
ใช่เอาไปบริหารจัดการนะคะในการดูแลสายการบินไทยค่ะที่ต้องดำเนินธุรกิจต่อไปค่ะ
มันเหมือนดูดราม่าเรื่องตลกร้องไห้จริงๆท่ามกลางเสียงหัวเราะของคนการบินไทยที่มาช่วยๆกัน เป็นดาราหน้าจอช่วยๆกันไลฟ์สดเพื่อขายสมบัติเก่า
อืม
ขายมันทุกอย่างเพื่อประทังชีวิตเนี่ยนะครับ
ขายหมดแล้วนะตึกอะไรก็ขายไปแล้วนะ
หลายคน อาจจะมองในมิติหนึ่ง แต่ผมยืนยันผมมีความรู้สึกว่าผมกำลังดูดราม่าจากชีวิตที่จริงๆมันเจ็บจริงๆอ่ะมันเหมือนดูหนังเรื่องตลกร้องไห้
ค่ะ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือวันต่อไปเขาจะขายอะไรอีกก็ต้องรอติดตามนะ
นะ
จะมีอะไรขายอีกนะคะก็ต้องรอดูรอติดตาม
เอาเก้าอี้ผู้โดยสารบนเครื่องบิน Airbus A330-300 ซึ่งมันประกบเป็นคู่คู่
ขายทีละคู่ขายเป็นคู่ไม่ได้ขายเป็นตัว
ขายยกเป็นคู่ขายยกเป็นคู่
ใช่ ยกเซตค่ะ
ไลฟ์สดขายรวมทั้งสิ้น30คู่
ค่ะ คู่ละ 35,000
ตั้งราคา
ใช่ค่ะราคาเดียว
35,000 กระพริบตาทีเดียวก็ขายหมดทั้ง30คู่
เร็วมากเนี่ยไม่ถึง1 นาทีอ่ะ
ถามว่าได้เงินเท่าไหร่ มันก็แค่ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วล้านกว่าบาท มันเล็กกว่าเศษเงินของการบินไทยแต่วันนี้แค่ล้านกว่าบาทมันมีความหมายสำหรับชีวิตบรรดานางฟ้าทั้งหลายที่ยัง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในองค์กรการบินไทย
ใช่ยังทำธุรกิจการบินอยู่ไงยังต้องเดินไงต้องการเงินไงต้องการไปหมุนนะคะต้องเป็นบริหารจัดการนะคะ
นะโอเค อย่าคิดเยอะ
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 อืม
หมาแก่เนี่ยคิดเยอะ
อืม
นอนไม่ค่อยเต็มอิ่ม
ค่ะ
เพราะหลับไม่ค่อยลง
อืม
มันมีหลายเรื่องเยอะ
อย่าไปทุกข์เยอะปล่อยวางบ้างนะปล่อยวางบ้างนะ
สมม
ประเทศชาติไม่ใช่ของเราคนเดียว
ติบริษัทหมาแก่
เออ
วันหนึ่งนะ บริษัทของหมาแก่ ต้องเอา
โต๊ะเก้าอี้มาขาย
โต๊ะเก้าอี้มาเลหลัง
คอม อืม
ต้องเอาเครื่องตัดต่อมาประมูล
อืม
ต้องเอาเครื่องรับเทป มา on sale เพื่อประทังชีวิตพนักงานเนี่ยโอ้โหมันก็เจ็บปวดนะ
ใช่
มันก็ต้องย้อนกลับมาว่าทั้งหลายทั้งปวงมันมาถึงจุดนี้ได้ไง
มาแล้ว
มันมีที่มา
มาแล้ว มันมาถึงแล้ว
ด้วยโลกธุรกิจมัน disrupt ก็จริง แต่มันมีอะไรที่มากกว่าคำว่า disrupt
ใช่
โดยวิถีเทคโนโลยีโดยวิถีธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปโดยวิถีของผู้บริโภคที่มันเปลี่ยนไปมันมีมากกว่านั้น
ค่ะ
นะโอเคจบพอละ
อืม อ่ะ